เป็นทางน้ำใจ สร้างคลื่นที่มันไหลมา ให้น้ำใจซับน้ำตา คืนมาถึงวัน
ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบห้า คณะผู้บริหารโรงเรียนขามแก่นนคร คณะคุณครู คณะผู้ปกครองและก็นักเรียน โรงเรียนขามแก่นนครที่รักทุกคนนะครับ กระผมนายอดิเรกสารีพิมพ์นะครับ รับหน้าที่เป็นพิธีกร เพื่อที่จะประกอบพิธีกิจกรรมการมอบถุงยังชีพให้กับนักเรียนที่ประสบอุทกภัยในครั้งนี้ครับ
เรียนผู้อำนวยการ เขตพื้นที่มัธยมศึกษาเขต ยี่สิบห้า ท่านรังสรรค์เถื่อนนาดีค่ะ ท่านผอ.วีระเดชชาตา ผู้อำนวยการโรงเรียนขอนแก่นขามแก่นนคร ท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน ท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนขามแก่นนคร และคณะครูอาจารย์ ผู้ ผู้ปกครองนักเรียน รวมทั้งนักเรียนโรงเรียนขามแก่นนครที่รักทุกท่านค่ะ ดิฉัน รู้สึกยินดีค่ะ ที่ได้มาร่วมเป็นเกียรติในพิธีมอบถุงยังชีพให้แก่นักเรียนผู้ประสบภัยน้ำท่วมในวันนี้ค่ะ ก็ขอแสดงความเสียใจนะคะ กับนักเรียนที่ได้รับ ประสบอุทกภัยในครั้งนี้นะคะ ก็เป็น เป็นอุทกภัยครั้งร้ายแรงที่สุดที่ประเทศไทยเราได้รับ เป็นบริเวณกว้างค่ะ มีความรุนแรงมาก หลายจังหวัด ไม่ใช่เฉพาะจังหวัดขอนแก่นของเรา จังหวัดสิงห์บุรี จังหวัดลพบุรี จังหวัด นครสวรรค์ รวมทั้งกรุงเทพมหานคร ขณะนี้ก็ได้รับอุทกภัยอย่างทั่วหน้ากันเลยค่ะ รู้สึกลำบากกัน ทุก ทุกพื้นที่เลย เรายังไม่ได้เสียชีวิต ยังไม่ได้สูญเสีย ชีวิตและครอบครัวนะคะ ก็ยังยัง ยังดีอยู่นะคะ ดีกว่า ภาคอื่นๆที่เขาได้รับ อุทกภัยทั้งน้ำท่วมทั้งเสียชีวิตด้วยนะคะ ในในครั้งนี้ดิฉันก็แสดงขอแสดงความ ยินดีภาคภูมิใจแทนน้องๆที่ได้รับ น้ำใจนะคะ จาก ผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายที่ท่านผู้ในการได้กล่าวมาทั้งหมดนะคะ ก็ขอให้ ผลบุญผลกุศลที่ท่าน ทั้งหลายที่ได้ร่วมบริจาคให้กับน้องๆได้รับ แต่สิ่งที่ดีๆได้รับ ลาภยศสรรเสริญทุกสิ่งทุกอย่างในทางที่ดีๆนะคะ
ครับเกียรติปรบมือครับขอกราบขอบพระคุณท่านชวีวรรณคลังแสงนะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการนะครับที่กล่าวให้กำลังใจกับพวกเราทุกคนนะครับที่ประสบอุทกภัยและในโอกาสนี้นะครับจะเป็นพิธีมอบเรือนะครับเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตยี่สิบห้านะครับท่านคณะผู้บริหาร และก็ท่านผู้อำนวยการวีระเดชซาตานะครับร่วมในการรับมอบเรือนะครับเพื่อที่จะส่งมอบไปช่วยเหลือนักเรียนชาวขามแก่นนครต่อไปนะครับ ครับขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านชวีวรรณคลังแสงนะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการนะครับมอบเรือนะครับโดยท่านดรสุทินคลังแสงนะครับนายกสมาคมมหาวิทยาลัยชาวบ้านจังหวัดมหาสารคามแล้วก็มีท่านชวีวรรณคลังแสงนะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการเดินทางมามอบเรือให้กับพวกเรา
ท่านคุณครูครับ ชาวขามแก่นนครนอกจากจะมอบถุงยังชีพให้กับลูกของเราแล้ว เรายังมีน้ำใจซึ่งท่านผู้อำนวยการเขตท่านรังสรรค์เถื่อนนาดีมีนโยบายที่จะจัดทำหาข้าวสารครับเป็นคาราวานข้าวสารไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมอยู่แถวภาคกลางนะครับก็ได้ขอรับการสนับสนุนจากโรงเรียนต่างๆเรื่องข้าวสารโรงเรียนขามแก่นนครก็ขออนุญาต นะครับเป็นเจ้าภาพร่วม ด้วยการบริจาคข้าวสารเป็นจำนวน หนึ่งพัน กิโลกรัม งบประมาณก็ จะราวๆ สองหมื่นสามพัน บาทมอบให้กับทางเขตพื้นที่และโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขครับมอบในนามชาวขามนครเลยครับ ขอเสียงปรบมือสุดๆเลยครับ
ครับกราบขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนซาตาลำดับต่อไปนะครับเป็นนะครับการประกอบพิธีมอบถุงยังชีพนะครับเรามีตัวแทนจากทางของนักเรียนที่ได้รับอุทกภัยนะครับที่เดินทางมาเป็นเกียรติกับทางโรงเรียนขามแก่นนครของพวกเราในช่วงนี้สี่ท่านด้วยกันครับท่านผู้อำนวยการครับในช่วงนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญผู้ปกครองนะครับตัวแทนผู้ปกครองนะครับจำนวนสี่ท่านด้วยกันที่จะ รับมอบนะครับ ถุงยังชีพนะครับ จากท่าน ชวีวรรณคลังแสงนะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการนะครับเป็นเบื้องต้นในส่วนของผู้ปกครองจำนวนสี่ท่านด้วยกันนะครับ แล้วก็จากท่านผู้อำนวยการรังสรรค์เถื่อนนาดีนะครับตัวแทนผู้ปกครองนะครับซึ่งประสบอุทกภัยนะครับเป็นครอบครัวของ ลูกๆชาวขามแก่นนครของพวกเราครับ ครับนั่นเป็นตัวแทนของผู้ปกครองนะครับที่รับมอบถุงยังชีพนะครับเป็นเกียรตินะครับโดยท่านชวีวันคลังแสงและก็ท่านผู้อำนวยการรังสรรค์เถนาดีนะครับในโอกาสนี้นะครับขออนุญาตท่านชวีวันคลังแสงนะครับทีมงานนะครับเพื่อมอบถุงยังชีพให้กับนักเรียนต่อไปนะครับเรียนเชิญข้างล่างครับ ครับตอนนี้ท่านผู้มีเกียรติครับ ที่จะเป็นตัวแทนมอบนะครับให้กับนักเรียน นะครับนำโดยท่านชวีวันคลังแสงท่านผู้อำนวยการรังสรรค์เถนาดีท่านผู้อำนวยการวีระเดชซาตารวมทั้งในส่วนของคณะผู้บริหารจากโรงเรียนต่างๆนะครับในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบห้า ท่านรองผู้อำนวยการนะครับทุกกลุ่มงานของโรงเรียนขามแก่นนครนะครับตอนนี้นะครับ ครับ พิธีรับมอบนะครับเอาถุงยังชีพก่อนนะครับเป็นเบื้องต้นหลังจากนั้นนักเรียนมาเข้าแถวด้านหลังนะครับเพื่อที่จะรับมอบในส่วนของน้ำดื่มสะอาดต่อไปนะครับ นักเรียนลุกขึ้นทีละแถวดีไหมลูกเอาทีละแถวเนาะนะครับหลังจากนั้นนักเรียนเดินนะครับเดินเพื่อที่จะมารับมอบนะครับน้ำดื่มสะอาดด้านหลังต่อไปนะครับ เพื่อความเป็นระเบียบทางทีมงานคณะกรรมการนักเรียนทางคณะคุณครูนะครับที่จะเตรียมให้บริการนะครับในส่วนของนักเรียนที่ประสบอุทกภัยในครั้งนี้นะครับ ส่วนร่วมหลังจาก
อ๋อค่ะชื่อนางสาววรยาธีรพิติธรรมค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งค่ะ
ที่บ้านที่บ้านประสบภัยน้ำท่วมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ที่ว่าประสบภัยน้ำท่วมอย่างหนักเลยประมาณ
ตอนนี้น้ำประมาณขนาดไหนแล้วครับ
ก็แต่ก่อนนะคะ ก็ถึงระดับอกเลยค่ะ แต่ตอนนี้ก็มันก็ลดเหลือระดับเอวแล้วค่ะ ลดแล้วนะคะ
แล้วแล้วรู้สึกยังไงครับกับการที่โรงเรียนได้ช่วยในครั้งนี้
อ๋อ รู้สึกอ่ายินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ เพราะว่าอ่าเพื่อนๆพี่น้องชาวขามแก่นนครของเรานะคะ ก็ประสบภัยน้ำท่วมด้วยกันนะคะ ก็เหมือนกับปลอบขวัญนะคะ ให้กับเพื่อนๆของเราได้แบบมีกำลังใจมากขึ้นนะคะ ที่ ที่แบบประสบภัยน้ำท่วมแล้วก็แบบจะได้มีกำลังใจมากขึ้นด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ ก็อยากจะถามคือ โครงการนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ ท่านผอครับ
ครับก็เรียนลูกๆนิดหนึ่งนะครับว่าจากการที่พวกเราชาวขามแก่นนครเนี่ยนะครับมี มีลูกๆของเราเนี่ยนะครับประสบ อุทกภัยมาก ก็เลยเกิดความคิดกันในโรงเรียนนี่แหละนะครับคณะคุณครูก็คิดกันว่าเราน่าจะให้นักเรียนและคุณครูได้ได้แสดงออกถึงคุณธรรมด้านการเสียสละและก็มีน้ำใจก็เลยคิดโครงการ ข้าวหนึ่งกิโล หนึ่งคนหนึ่งน้ำใจ
ช่วยผู้ประสบภัยชาวขามแก่นนคร และหลังจากนั้นมาเราเราก็กระจายข่าวไปนิดหนึ่ง ก็มีบุคคลภายนอกเห็นความตั้งใจจริงของพวกเรา ได้มาช่วยสนับสนุนมอบถุงยังชีพให้กับพวกเรา และวันนี้ก็เป็นวันแรกที่เรามอบถุงยังชีพให้กับคณะ ลูกศิษย์ของเรา ทั้งสามร้อยเจ็ดคน และก็ต้องต้องต้องบอกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นสิ่งของเล็กๆน้อยๆ ไม่มีคุณค่ามากนัก แต่เราเชื่อมั่นว่า ก็จะเป็นการ ช่วยให้ลูกศิษย์ของเรามีกำลังใจ พวกเราชาวขามแก่นนครแสดงน้ำใจที่ดีงาม ถึงแม้ว่าจะมีมูลค่าเล็กน้อยก็ตาม สิ่งที่ได้นั้น ขวัญกำลังใจ ลูกศิษย์หรือผู้ปกครองนักเรียนที่ถูกน้ำท่วมก็จะมีขวัญกำลังใจ ทำให้พวกเรา ชาวขามแก่นนครได้แสดงออกถึงคุณธรรมด้านการเสียสละ การมีน้ำใจเพื่อเพื่อนมนุษย์โลกต่อไปครับ
แล้วสิ่งของที่เหลือนี้จะเอาไปบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ไหนต่อไหมครับ
สิ่งของที่เหลือนี่เนื่องจากว่าเราทำเป็นแพ็คออกมาปรากฏว่าเราทำทั้งหมด สามร้อยเจ็ดถุงก็จริงแต่แต่เป็นหกร้อยกว่าถุง วิธีการที่จะทำได้คุยกันนิดหนึ่งแล้วว่าสิ่งของที่เหลือนี่พรุ่งนี้จะมอบให้ลูกศิษย์เราอีก นะฮะให้ให้ลูกๆของเรานี่แหละที่ ที่รับไปแล้ว ให้มารับอีกรอบหนึ่งนะฮะเนื่องจากว่าวันนี้นี่ที่รับไปนี่ถ้าเราให้ทั้งทั้งสองทั้งสองถุงไปเลยนี่อาจจะมีปัญหาทั้งน้ำทั้งอะไรมีปัญหาในการเดินทางวันนี้มอบไปหนึ่งชุดก่อนพรุ่งนี้เราจะมอบให้กับลูกศิษย์ของเราชาวขามแก่นนครเนี่ยทุกคนอีกรอบหนึ่งเป็นรอบที่สองเพื่อให้หมดมอบให้หมดเลยมอบให้หมดทุกทุกอย่าง แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกกับลูกๆคือ เราได้แสดงน้ำใจไปถึงเพื่อนชาวไทยที่อยู่ทางภาคกลางทางกรุงเทพ ที่กำลังประสบภัยน้ำท่วมอยู่ปัจจุบันนี้ก็โดยการบริจาคข้าวสาร จำนวน หนึ่งพัน กิโลกรัมหรือหนึ่งตัน นะฮะตอนนี้บริจาคเรียบร้อยแล้วผ่านทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตยี่สิบห้า เพื่อที่จะทำจะทำเป็นคาราวานไปมอบให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมทางภาคกลางต่อไปนะครับเป็นจำนวนเงิน สองหมื่นสามพัน บาทนะครับ
เป็นทานน้ำใจ สร้างคลื่นที่มันไหล มา ให้น้ำใจซับน้ำตาขึ้นมาถึงวันสดใส จะเจ็บจะปวดกี่กี่ครั้งจะรวมกำลังลุกยืนขึ้นใหม่ ให้โลกได้รู้เอาไว้ คนไทยไม่เคย ทิ้งกัน เรารู้ว่าความบอบช้ำมันยากจะทำใจได้ คนที่รักก็พรากไป คนที่เหลือทุกคน แต่ขอให้เชื่อแล้วกัน ในวันที่ใครต้องมองมน อีกหกสิบกว่าล้านคนจะยื่นมือไป แม้ว่าโลกจะร้ายสูญเสียอะไรทุกอย่างแต่น้ำใจไทยจะหลั่ง เพื่อล้างทุกความเสียใจ